สำหรับภาพรวมในเดือนนี้ก็ค่อนข้างมีเรื่องเหนื่อยและหนัก อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มดำเนินไป ถึงเดือนสิงหาคมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นที่จะดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับดี 100% มันอาจจะมีความทุกข์บ้างมันอาจจะมีความแบบ ไม่ได้ดั่งใจบ้างอันนี้ก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะก็แล้วกันอย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าเพิ่งไปย่อท้อกับชีวิตสู้ต่อไปเติมพลังใจของเราเนี่ยให้เยอะเข้าไว้เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นจากตัวเรานี่แหละที่จะต้อง หมั่นฝึกฝนจิตใจหมั่นฝึกฝนในการ ข่มความทุกข์ข่มความสิ่งที่มันเข้ามาเติมพลังใจเยอะๆทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นจากตัวของเราเองก็เป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับเดือนนี้ก็ถืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ไม่ถึงกับแบบหนักแบบ 100% แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ในเดือนสิงหาคมครับ